ครับ สวัสดีครับ มาพบกันในเวลาตกเย็นๆ นะครับผม พามาดูคุณภรรยาจูงวัวกลับบ้านครับ เลิกงานมาก็ช่วยคุณพ่อคุณแม่จูงวัวกลับบ้านครับผม นี่ครับ ที่ทุ่งนาครับผม นี่ครับ บรรยากาศตอนเย็นๆ กับอากาศร้อนจัดครับผม หน้าร้อนแบบนี้นะครับ หน้าร้อนแบบนี้ก็ต้องดูแลสุขภาพ ดูแลร่างกายกันด้วยนะครับผม อากาศร้อนแบบนี้ ปีนี้น่าจะแห้งแล้งจัดครับ ปีนี้ครับ ดูสิครับ ใบหญ้าไม่มีสักนิดเลยครับ เห็นไหมครับ แล้วทางนู้นก็ตะวันกำลังจะตกดินครับผม ตะวันกำลังจะลับฟ้าไปครับ นั่นครับ นี่ครับผม บรรยากาศครับ ที่ทุ่งนาครับ นี่ครับ คุณภรรยาผมจูงวัวอยู่ครับ เราเลิกงานมาก็ต้องช่วยคุณพ่อคุณแม่ครับ นั่นครับ